สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกคนนะคะไหมสุงคานะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่น้องหอมขึ้นมาถ่ายบรรยากาศบนบ้านนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะ อากาศหนาวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวไว้ตลอดเลยนะคะ ก็ข้างหลังก็คือเป็นบรรยากาศบนดอยนะคะ บนเขาเนาะแต่ก็มีแดดนะคะ แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่ดีนะคะ ก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้ทั้งวันเลยนะคะ อากาศหนาวแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าที่ไทยหนาวกันหรือยังนะคะ ถ้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะและอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องหอมก็จะมา reaction คลิปอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาแบบสายตลกตลกนะคะ มาแบบแนวฮาๆนะคะ ก็จะเป็นคลิปโฆษณาเก่าๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครได้ชมบ้างหรือยังนะคะ น้องหอมขอบอกเลยนะคะ น้องหอมชอบมากนะคะ ประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะถ่ายทำหรือว่าจะโฆษณาอะไรแต่ละอย่างนะคะ เขาทำออกมาได้แบบมีเหตุมีผลแล้วก็แบบมีแบบอะไรอะมันน่าดูไปหมดเลยนะคะ มันทั้งตลกและอะไรหลากหลายอย่างเลยแหละนะคะ ก็บอกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะคะ ชอบดูนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพี่ๆทุกคนได้ชมกันหรือยังนะคะ และวันนี้นะคะน้องหอมก็มีโฆษณา 3 ชิ้นนะคะ ที่จะมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ มันตลกมากนะคะ ซึ่งน้องหอมไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ โฆษณา 3 ชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ๆทุกคนไปชมไปด้วยกันนะคะ แล้วก็แบ่งเสียงหัวเราะรอยยิ้มไปพร้อมๆกันนะคะคลายเครียดนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะคะ ก็ฝากให้พี่ทุกคนนะคะ กดไลค์กดติดตามให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของน้องหอมนะคะ โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ
ฉันไม่กินละ
คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
วันนี้น้องหอมขออนุญาต
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย
ติดอันนี้ด้วยนะคะ เพราะมันยังไม่มีไมค์นะคะ
เป็นคำสุดท้าย
ก็เลยใส่สายสมาร์ทอล์กเลยก่อนนะคะ
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะ เดี๋ยวหนูทำมาให้
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้งน้ำมันหอย
Bok choy มี bok choy ไหมคะ
อ๋อ กวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอก หน้าด้าน
ฮะอะไรนะ
หน้าด้าน
อ๋อ ไม่ใช่หน้ามัน
<laughs> ตลกจังเลยนะคะ
หาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอก
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
ไปตาม direction นี้
แค่โฆษณาผักกวางตุ้งนะคะ
กวางตุ้ง
เขา ทำยิ่งใหญ่อลังการ
bok choy
กวางตุ้งน้ำมันหอย
มากนะคะตลกมากเลย
กวางตุ้ง bok choy
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง bok choy
ปุ่มโอ้ยตกน้ำไปเอามาโผล่ตรงคลองนะคะตรงนี้ <laughs> ลงทุนมากเลยนะคะ หญิงสาวน่ารักมาก ลงทุนลงคลองน้ำนะคะ
ลุง มี bok choy ไหมคะ
ฮะ
ผักกวางตุ้งอะค่ะลุง
ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
ตอนเด็กนิดเดียว
ทำไมมันเล็กจังอะ
ไม่ใช่หน้ามัน
นาดาน
ไม่ใช่ หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักโขม
<laughs> นะ
สายบัว หรือว่าตำลึง
อ๋อ หน้าฝนต้องกินอย่างนี้เข้าใจแล้วนะ
กำลังงามเลยกินอร่อยด้วย
แต่คุณท่านอยากกินกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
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 กวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งอะกวางตุ้ง
น้องเขาตลกมากเลยนะคะ ตลก
ลุงเข้าใจหนูไหมอะ
ลุกขึ้นมา
อุ้ยกางเกงหลุด
หนูจะไม่ยอมลุกจนกว่าลุงจะทำกวางตุ้งให้หนู
กล้องอยู่ตรงนี้ครับ
โดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้
เอาแล้วจะทำไงเดี๋ยวดูกันนะคะ
เอาละ ลุงจะทำให้
จริงนะลุง
แต่ว่าลุงไม่อยากให้หนูได้รู้ได้เห็นอะไร
ได้ค่ะลุง
เอา ควักลูกตา โอ้ยลงทุนขนาดนั้นเลยนะคะ ไม่อยากให้ได้รู้ได้เห็นนะ เอาดึงหูออกอีก
ถ้าถึงขนาดนี้แล้วลุงขอจมูกด้วยเลยดีกว่า
โอ้โห จมูกด้วย <laughs> โอ้ยตายแล้วลงทุนมากเลยนะคะ ตลกมาก โอ้ยพ่นยา
อ่ะเสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้ว โอ้ย
กวางตุ้ง
ว้าว ต้นออกมาสวยเลยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ ของถ้ามันไม่ใช่หน้ามันเวลาเขาใส่ปุ๋ยเยอะๆมันก็จะทำให้เราเกิดอันตรายได้เนาะประมาณนี้นะคะ คนท่านดีใจใหญ่เลย
ผักนอกฤดูแม้จะดูสวย แต่เสี่ยงมีสารเคมีที่อันตราย
โอ้ยตาเหลเลย อ๋ออ้วกแตก
ปลอดภัยกว่าแค่หันมากินผักให้ตรงตามฤดูกาล
<laughs> ใช่แล้วนะคะ ต้องกินผักตามฤดูกาล
ผลักดันให้ผักนำ
จบไปแล้วนะคะ โฆษณา1ชิ้นนะคะ เป็นยังไงคะ ตลกไหมนะคะ ก็คือแค่โฆษณาผักกวางตุ้งเองนะคะ เขาก็ทำได้ออกมาได้ดีมากนะคะ มันเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเป็นหนังละครไปเลยอย่างนี้นะคะ ตลกมากนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูโฆษณาชิ้นที่2กันเลยนะคะ วันนี้จะโฆษณาอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอ้โหหุ่นเซ็กซี่เลย
ที่วุ้นเส้นมาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะคนคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
น่าจะโฆษณาอย่าลดหุ่นนะคะ
นี่ไง
หุ่นเพียวทีเดียว ตกลงพุง ปุ๊บ อ้าว มาอยู่บนถนน อ้าว เป็นตำรวจเฉยเลยนะคะ ตกลงมาเป็นตำรวจแล้วนะคะ
ดีครับ
ขอดูใบอนุญาตหน่อย
นี่ฮะ
ข้างหลังขนอะไรมา
อ๋อก็ขนมาเขา
เปิด
<laughs> ยังไม่ทันตอบเลยนะคะ บอกให้เปิดเลย
มันทั้งนั้นเลย มาจากไหน
มาจากปากครับ
แล้วจะไปไหน
ปาก
ไปพุง
ฮะ มีแบบนี้ด้วย
เข้าไม่ได้อะ มันแบบเลยอย่างนี้ต้องจับ
มีปากกระพุง
พี่จะบ้าเหรอจากปากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วม20 ปีแล้วพี่
อะไรมันเข้าไม่ได้
ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลย
แต่วันนี้ต้องจับ
จับข้อหาอะไร
ขนมันไปพุง
ขนมันไปพุงนะคะ
ไม่จะทำอะไร
อย่างนี้ต้องจับไง
มันจะจับได้ยังไง
ก็กูบอกแล้วไงมันเข้าไปไม่ได้
มันไม่ผิดอะเส้นที่ผมขน
จะเข้าไม่ได้ไม่ผิดได้ไงล่ะ
อย่าเพิ่งเขียนอะไร
มึงจะเอากูใช่ไหม ฮะ
ไม่พี่แต่พี่มีเหตุผล
หรือมึงจะเอา
คือเส้นเนี่ยผมขนมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหม
มี
พี่มาจากไหน
มาจากปาก
มาจากปาก
จะ ปากใคร
วุ้นเส้น
ปากวุ้นเส้นเฮ้ย
วุ้นเส้นอะไรวะ
ฮะ
เอามาอีกคนนึงแล้วนะ เดี๋ยวดู
จะไปไหนเนี่ย
ไปต้นขาครับ
ไปต้นขา
เปิดดิ
มีป้ายแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ตายแล้ว มีป้ายพุง มีป้ายต้นขานะ
เปิด
มีแต่น้ำมัน
น้ำมันทั้งนั้นเลย
เอาก็น้ำมันไงพี่
ไม่ให้ไปอีกแล้ว
เอาเข้าไปไม่ได้
เอาละ
พี่จะบ้าเหรอไม่เอาเข้าผมจะขี่ไปไง
ต้องจับ
อะไรมันนี่เข้าไปไม่ได้
น้ำมันจะเข้าต้นขานะคะ
ใช่
ไม่ได้นะ
มันเทศ
ไม่ได้
มันแก้ว
ไม่ได้
สับปะรดอ่ะ
ได้
มันสำปะหลัง
โอ้
ไม่ได้
แห้ว
ได้
ช้าง
ได้
มา
ฮะงงไหม ไม่งง
ควาย
เอาละ มีปัญหาแล้ว
หน้ามัน หน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้
เข้าไม่ได้
บ้าไปแล้ว
หน้าก็เข้าไม่ได้นะคะหน้ามัน
ก็เมื่อก่อนมันเข้าได้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้าม
เขาว่าใคร
วุ้นเส้น อ๋อปากห้าม
ไม่พี่อะใคร
ไข่โตซาน
ไข่โตซัน
ใครวะใครตัวสั่ง
ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ
ไข่โตซานในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชัวร์ จากเวอรีนา
ช่วยในการดักจับไขมัน
โฆษณายาลดหุ่นนะคะ
งง โฆษณาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
อ๋อ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะคะโฆษณา
แล้วอย่างเงี้ย
อะไร อะไร
อย่างนี้ไม่มันเข้าได้
ไปแล้วนะคะโฆษณาชิ้นที่2นะคะพี่ๆทุกคนเป็นยังไงกันคะโฆษณาชิ้นที่2คือเป็นโฆษณายาลดน้ำหนักนั่นเองนะคะซึ่งตลกมากนะคะมาจากปากจะไปเข้าพุงนะคะ <laughs> แต่อีกคนมาคือจะไปเข้าต้นขานะคะมันทั้งนั้นก็เลยห้ามเข้านะคะจุด ที่แรกนะคะตอนดูที่แรกก็คืองงนะคะจะมาจับทำไมนะคะเขาแค่ขนหมูเข้าไปเองนะคะจริงๆก็คือมาจากปากจะไปเข้าพุงนั่นเองนะคะเขาห้ามเข้านะคะผู้หญิงเท่านั้นนะคะที่รู้นะคะ <laughs> ว้ายตลกจังเลยนะคะโฆษณาไทยนะคะลงทุนมากนะคะทำเป็นเรื่องเป็นราวนะคะโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูโฆษณาชิ้นสุดท้ายกันนะคะ มาแล้วนะคะมาแล้วโฆษณาชิ้นสุดท้ายนะคะ แมลงสาบนะโฆษณาแมลงสาบนะคะ ทำออกมาเป็นเรื่องราวเลยนะคะตลก
ซื้ออะไรมากินอ่ะ
ซื้ออะไรมากินเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
รีบไล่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  อุ้ยอุ้ยแมลงสาบเก่งจังเลย ตึงหนีเข้าห้องไปแล้ว <laughs> หน้าแดงหมดเลย เอาแล้วจะตีกันแล้วจะสู้กันแล้ว แมลงสาบมันร้ายกาจจริงๆเลยนะ
เช่นไดโฟม
โอ้โฆษณา ไอยาฆ่าแมลงนะคะ <laughs> อ้ายตลกจังเลยนะคะ
พร้อมหัวฉีด
โฆษณาแต่ละชิ้น มาลุ้นกัน
เพียงฉีดไว้ตามซอกต่างๆ
ไป ออกมาคุยกันหน่อยเด้
โอ้มีการนี้ด้วย แมลงสาบเรียกคนออกมาคุยกันออกมาเจรจากันนะคะ
ฉีดอะไร
โอ้โห ยาก็ฆ่าไม่ได้เลยเหรอ ยาก็ช่วยไม่ได้เอามาทาตัวด้วย แปะหัวอีก
คืองี้ นี่แมงสาบนะเว้ย ไม่ใช่ปลวก
โอ้ยยาก็ฆ่าไม่ได้เลยเหรอ
สังเกตเปล่า แมงสาบเนี่ย มันตายยากเพ่
เอา
ตาย
ตายแล้ว <laughs>
เช่นไดโฟมฆ่าแมลงสาบ
อ้าวยังไม่ตาย
พวกกูเนี่ย เกิดมาก่อนมนุษย์
อืมจริงเหรอ
รอดมาทุกยุค ตายยาก
หน้าผู้หญิงก็ตลกมากเลยนะ ตายละ
แต่ตาย
ตกลงตายไหมเนี่ยเอา ตายแล้วแน่นอน เอาพ่อมาจากไหน มาอีกสองตัว เอาแม่กับลูก <laughs> ว้ายตายแล้วโฆษณาอะไรเนี่ยตลกจังเลย <laughs> พ่อตายแม่กับลูกออกมาอีก อ้าว อ้าวมาฉีกกินเนื้อเฉยเลย
คือเวลามันตายเนี่ย มันจะกินซากพวกเดียวกัน
เฮ้ยเรื่องจริงปะเนี่ย อ้าว ตายอีกแล้ว ตายทั้งครอบครัวเลยทีเนี้ย
เช่นไดโฟมฆ่าแมลงสาบ ตาย ตาย
ตายแน่นอนค่ะ
ตาย
ตายแน่
ตาย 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 ตาย
โอ้ยฉีดเยอะขนาดนั้นคนอยู่ก็ต้องตายกันแล้วแหละ
เช่นไดโฟมฆ่าแมลงสาบ ตาย
โอ้ จบไปแล้วนะคะ โฆษณาไทยนะคะ เป็นยังไงกันนะคะพี่ทุกคน โฆษณาชิ้นสุดท้ายนี่นะคะ เดี๋ยวต้องหาซื้อมาเดี๋ยวต้องหามาใช้บ้างแล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีแมลงสาบเยอะมากเลยนะคะ อย่างที่ในคลิปนี้บอกจริงๆนะคะ แมลงสาบนี่คือแบบมันตายยากจริงๆนะคะ ขนาดเราแบบยังไงอะฆ่าไม่รู้กี่ทีแล้วนะคะ มันก็ยังออกมาแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แพร่พันธุ์กระจายเยอะออกมาได้เยอะมากเลยนะคะ ในตอนนี้คือในตู้แก๊สนะคะ ในถังแก๊สที่บ้านน้องหอมนะคะ ในครัวเราจะมีแก๊สไว้นะคะ แล้วก็แก๊สที่ทำกับข้าวนะคะ ก็เปิดมาทีนึง โอ้โห แมลงสาบเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปหามาใช้บ้างแล้วนะคะ โอ้ยตลกมากเลยนะคะ โฆษณาไทยแต่ละอย่างนะคะ เขาลงทุนทำมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เป็นเหมือนละครไปเลยนะคะ ถ้ามีต่ออีกก็คือจะสนุกอีกแน่นอนนะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากให้น้องหอม reaction คลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้าน้องหอมคอมเมนต์ถ้าน้องหอม reaction ได้ น้องหอมจะ reaction ออกมาให้พี่ๆทุกคนได้ชมอย่างแน่นอนนะคะ โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ